แล้วมัน
ทำไรทำไร
เอาน้ำรดต้นไม้ค่ะ
เอาน้ำรดต้นไม้
จ้า คุณนายหญิงคุณนายมาจะได้ดูสวยๆไง
ใช่ไหม
จ้ะ
เราเตรียมต้อนรับเขาเนาะ
จ้ะ เต็มที่
ปอเทือง พร้อมไหม
พอเพียงพร้อม แต่จะออกดอกเมื่อไหร่ไม่รู้นะเพิ่งโรย
ปลูกใหม่ออกใหม่ ไม่ออกเราก็เอา จุลินทรีย์จาวปลวกใส่เข้าไป ทนได้ไหม
<laughs> ได้ สวยสวยเลยละ
กลัวอะไรล่ะ
อ้าวหนูปิดน้ำกันแล้วเหรอ
แล้วพบกันที่วังโป่งนะครับ กับคนวังโป่งที่ตื่นแล้ว นี่ก็ ตัดแต่งนะครับ ตรงที่ลาดชันนะครับ เอาข้างล่างขึ้นมาใส่ข้างบนไม่ให้มันชันมากนะครับ คือโปะขึ้นมา ให้สูงและสวยขึ้นนะครับ ก็ การกัดเซาะจะได้น้อยลงนะครับ ทำลายอีกชั้นหนึ่งนะฮะก็คงจะสวยแล้วนะครับ นี่ก็จะไปรับกับ ส่วนนี้พอดี นี่ก็จะมาหมุนสมโค้งตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ตามสูตรครับ สวยด้วย ใช้ได้นะครับ ศาสตร์ราชายั่งยืนนะครับ สิ่งที่เรียกว่าปัญญา ภูมิรู้ ปรัชญาจากพ่อหลวงนะครับ เรานำเอามาใช้และต้องใช้ได้จริง ไอ้ที่ใช้ไม่ได้จริงคือใจเราไม่พอ ปรุงใจนิดนึงถ้าใจปรุงได้ปุ๊บนะครับ ศาสตร์พระราชานี่คือ เป็นสิ่งที่เรียกว่ามงคลชีวิตดีกว่านะฮะ คำว่าชีวิตนี่คืออะไรบ้างฮะที่ประกอบชีวิต ร่างกาย สังขาร สุขภาพ ครอบครัว คนรอบข้างสังคมประเทศชาติ และก็โลกครับ ศาสตร์พระราชา พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา สุดยอดครับ สุดยอดของมงคลชีวิตและ เป็นศาสตร์จริงๆที่ใช้กับชีวิตจริงได้ นะครับ ทุกพื้นถิ่นทุกพื้นที่นะครับเรียนรู้แล้วก็ทดลองใช้ได้เมื่อไหร่นะฮะ มันจะกลายเป็นเอสเซทมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วก็เป็นความมั่นคงของชีวิต ใช้ได้จริง ก็ต้องพิสูจน์ครับ ถ้าไม่พิสูจน์ก็ใช้ได้ไม่จริง ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับ เกษตรอินทรีย์คือความมั่นคงของมนุษย์ แล้วพบกับคนวังโป่ง ที่วังโป่ง เร็วๆนี้นะครับ ทำอะไรปัง
ล้างเท้า
ลงทุนไว้ลงทุนลงทุนลงทุนลงแรง
อยากจะให้น้ำโถ
เผื่อไว้หน่อยก็ได้นะน้ำอ่ะไม่เป็นไรหรอก ย้ายไปหน่อยก็ได้ย้ายไปทางนู้นหน่อยก็ได้ น้ำแมวเบนเข็มให้หน่อย เบนไปหน่อยเผื่อล้นไปหน่อยก็ไม่เป็นไร
ก็จะมาลบเขา ตรงไหนล่ะ
นี่เปิดปิดวาล์วอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปปิดให้เดี๋ยวขึ้นไปปิดให้ครับ
ไม่อันนี้มันเป็นถอดปลั๊ก
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางสำหรับวีลแชร์นะครับ ที่ เป็นผู้ป่วยนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็เป็นผู้สูงอายุที่ไม่แข็งแรงต้องใช้วีลแชร์นะครับ ก็จะลงเส้นทางนี้นะครับ เดี๋ยวปรับแก้นิดนึงนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวนะครับได้นะครับ นี่ของเราก็จะทำเป็นแค่พักขึ้นมาตรงนี้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่า เก่งจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงที่นี่ ด้วย หยาดเหงื่อแรงงานแรงใจของคนที่นี่ ที่รัก ที่ศรัทธา ศาสตร์พระราชา เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ จะทำให้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นแหล่งที่เป็นเสมือนธนาคารอาหารสดอู่ข้าวอู่น้ำของคนวังโป่ง และเป็นแบบอย่างให้กับ คนที่คิดเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์คือความมั่นคงของมนุษย์ ได้อย่างไรนะครับ ข้างล่างก็ ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนทั้งสนุกครับ ผมเองผมก็ภูมิใจนะครับ ที่ได้บูชาคุณพ่อหลวง เราทำกันแบบไม่มีนี่แหละครับ ทุกคนคุยถึงพ่อหลวง คุยถึงเรื่องพ่อหลวงทำให้เรา อันนี้เราบูชาคุณพ่อหลวงด้วยการช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็แบ่งปันคนอื่น เพื่อให้คนอื่นได้พึ่งพามั่งนะครับ ช่วยเหลือกันเองบ้างนะครับ โรยเลยลูก อันนี้โรยเลย นู่นด้วยนะ
ไม่ทำถนนก่อนนะ
คือปลูกเฉพาะด้านในไปฝั่งนู้นไง เอา เนี่ย ร่องมันอะแค่กึ่งกลางอะเดี๋ยวนี่เติมมาหน่อยเดียวเอง เติมมาแล้วมันจะเป็น นึกออกไหม ใช่ใช่ ดินจะอยู่ฝั่งนี้ นั่นไม่ต้องครับ เดี๋ยวอาให้ตรงนั้นมันเป็นวิวแชร์เวย์ไง เดี๋ยวอาก็พาดไปนี่เลย ทางนู้นก็เข้าทางนู้นตรงนี้ก็กันไว้ เอากันลื่นกันล้อม นี่เพิ่มมาหน่อยเดียว เนี่ยเข้าร่องกลางอ่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นหน่อยๆ
เอาเสร็จแล้วเดินท่อให้เหมือนเดิมด้วย ใครทำแตกไปซื้อข้อต่อมาใช้ คุณลุงพิทักษ์พุทธรัตน์นะครับ มาร่วมด้วยวันนี้ ท่านเก่งกิจลงมือเองเลยนะครับเนี่ยแข็งแรงมาก ทุ่มเทมากครับงานนี้
งามเหมือนคนปลูกหล่อเหมือนคนคุยเด้อ
นะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ อยากมาเป็นแรงงานที่นี่มาศึกษาพร้อมกันเรียนรู้ด้วยกันนะครับ แล้วก็หรือ ผู้ใหญ่ที่ต้องการจะสนับสนุนช่วยเหลือสงเคราะห์เก่งกับทีมวังโป่ง กลุ่มเกษตรอินทรีย์คือความมั่นคงของมนุษย์ ติดต่อมาได้ที่ 063 498 9009 และที่เห็นไกลๆอยู่นู่นนะครับ ก็คือ ลุงต้นนะครับ แต่จริงๆแกให้ผมเรียกว่าพี่ต้นนะครับ แล้วก็ อาป้อมนะครับ แล้วก็น้องปั๊มนะครับกำลัง ตัดต้นยูคาลิปตัสนะครับ เพื่อที่จะไปทำแค่เพาะชำผักนะครับ เพื่อ เร่งนะครับเร่งในการเตรียมการ เพาะชำกล้าผักนะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ สถานที่เราเริ่มน่ารักขึ้นทุกวัน รอการมาเยี่ยมของทุกคนแล้วก็รอรับความช่วยเหลือ รอแรงงานที่ เห็นดีด้วยกับเก่งนะครับ วันนี้ผักชายาเราเริ่มดีดแล้วครับ เริ่มดีดแล้วนะครับ ไม่เฉาใบตกแล้วนะครับ เริ่มมีชีวิตแล้วนะครับ ก็คงจะได้น้ำนะครับ ได้ปุ๋ยด้วยนะครับ แล้วพบคนวังโป่งที่วังโป่งนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์จ้า ที่เราเห็นปักหลักอยู่นี่นะครับ ก็คือ เป็นการรักษาแนว slope เดิมนะครับ ไม่ให้เปลี่ยนไปจากเดิมเกิน 15 หรือ 10% นะครับ ก็จะไม่ให้มัน สไลด์แล้วก็พังไปกองล่างอย่างตอนหน้าฝนที่แล้วนะครับ ก็คือ เราทำเป็นขั้นบันไดนะครับ พักชะลอน้ำนะครับ แล้วก็ลดแรงนะครับ และเลียงตัดซัดเกาะของน้ำเวลาหน้าน้ำฝนตกหนักๆนะครับ ก็จะมีความชุ่มชื้นที่คาอยู่ด้านบนอยู่นะครับ แล้วก็ มีน้ำใต้ดินได้นะครับ อันนี้ผมก็กำลังปรับเกตนะครับ เหมือนหั่นเป็นวงแหวนนะครับ เหมือนเหรียญบาทที่ซ้อนกันแล้วปัดเอียงๆนะฮะเพื่อ ให้สามารถทำมาหากินได้นะครับ อันนี้ก็คือ ปรับ slope ตาม แนวลาดเอียงนะครับ ก็คือจะไม่ตัดทำลายรูปทรงเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเกลี่ยเกลี่ยให้อุ้มน้ำรับน้ำ แล้วก็ให้เหมาะกับการดำรงชีวิตหรือการประกอบ อาชีพให้ได้นะครับ แล้วพบกันครับที่วังโป่ง พี่สนชัยมาแล้วครับ ทำไรปัง
ผักสลัดเนี่ย ปลูกผักสลัด
สลัดอย่างนี้เหรอ
สลัดสลัด ปลูกเลดโอ๊ก
เหรอ
อย่างนี้ใช่ไหม
เรดโอ๊ก เพาะกล้าเบี้ยใช่ไหมเบี้ยกล้า
ค่ะเพาะกล้า
เพาะเบี้ยต้นกล้า
เพื่อที่จะได้ลงแปลง อีก15 วันลงแปลง
อันนี้กี่วัน
10 วัน
อันนี้10 วันขึ้นมาแบบนี้
ค่ะ
แล้วต้องอยู่ในนี้อีก
15 วัน
15 วันก็คือไปอยู่ข้างนอกตรงนู้น
ค่ะ
ถูกไหม แต่ว่านี้เดี๋ยวเขาทำชั้นให้ใหม่เนาะ
ค่ะ
นี่ก็ยังไม่ทันนะครับยังไม่ทันพยายามจะให้มี ของกินนะครับมีผักมีสลัดอะไรในช่วงปีใหม่ พลอยใครเป็นคนเตรียมดินลูก
ช่วงนี้ค่ะ
เอาเตรียมดินใช่ไหม
เอาไปปลูก
แน่นไหม
แน่น
ลองเอาน้ำลดหรือยัง
เข้ารถเลย
โอเค
รถแล้ว
แก้วทำได้ไหม
ได้ค่ะ
แก้วเก่งอยู่แล้ว
เก่งมานานแล้วค่ะ
ทำท่าละว่าจะมีอะไร
เริ่มทำท่าละ
ทำท่าจะมีอะไร ก็เป็นการ เริ่มต้นของเราอันนี้อะไรลูกเรดโอ๊กด้วยเลย
ผักกาดหอมค่ะ
อันนี้ผักกาดหอมเหรอ
กาดหอม
ค่ะ
อ๋อ อันนู้นเรดโอ๊กอันนี้ผักกาดหอม
ค่ะ
กินโอ๊กทำไปแล้ว
green oak ไปลงไปอยู่นู่นใช่ไหม
ใช่ค่ะกินโอ๊กอยู่นู่นค่ะ
ทำไปเยอะแล้ว
โอเค อันนั้นอะไรลูก อันนี้ green oak ก็คืออันนี้
ใช่
คลองยัง
ค่ะ
คลองยังลูก
เข้าแล้วค่ะ
ดู ไม้เนี่ย พยายามอย่าให้มีดินก็อย่างนี้ไงลูกนี่
ต้องคนใจเย็น
เลยแป๊บแป๊บ
ลองใจบ่เย็นหรอกบ่ได้เราดึก
จะได้รู้ว่าตัวเองใจเป็นยังไงลองดู
นะ เดี๋ยวก็จะดึงถอนลงมาคาดอีก
โอ้เริ่มคล่องละ ดีมากดีมาก
ต้องพยายามนั้นที่สุดอะ
ใจเย็นหรือใจบดี
มองไปเรื่อยๆ
ใจเย็นนี่เหรอตามือก็เบาๆด้วย
ก็เริ่มคล่องแล้วนะครับสำคัญคือความมั่นใจนะครับแล้วก็รู้หลักวิธีการนะครับ
บีบใบเขาแรงอยู่นี่เนาะ
เดี๋ยวพบกับคนวังโป่งที่วังโป่งนะครับ ปั๊ม ระวังต่อแตน ไม่กลัวนะ กลัวไม่มีไม้ตัดเพราะว่าไม้ นี่ก็เป็นไม้โยคะตัดต่อนะครับตัดต่อไหลใช้หลายอันละ เอาต่ำนิดนึงนะป้อมเอาต่ำนิดนึง
มันจะใหญ่ไป
ไม่ใช่นะป้อมคือเวลามันขึ้นข้อ มันจะส่งน้ำได้ยาก
อ๋อ
สงสารมันครับ
ครับครับเดี๋ยวตัดให้ก่อนแล้วเดี๋ยวตัด
ใช่มันจะเหนื่อยสองทีไงป้อมตัดข้างล่างเลย
เนี่ย
ครับผมครับเวลามันขึ้นตอมันจะได้พยุงได้ไงฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถึงนู่นเดี๋ยวใช้เลื่อยเครื่องช่วย ถ้ามีนะถ้าไม่มีก็อย่างว่าแหละครับตับตับตับอย่างเงี้ย ป้อมไม่เคยทำงานหนักครับ แต่ตอนนี้มาอยู่กับเก่งมือแตกหมดแล้วครับ ก็ลูกชายก็จบเกษตรศาสตร์นะครับปริญญาตรีเกษตรศาสตร์เมื่อวานก็มาช่วยผม วันก่อน ก็น้องก็มีความรู้นะครับแต่ผมเอามาใช้แรงฮะพิสูจน์คน พิสูจน์ใจนะฮะนักสู้ ถ้าไม่มีวิริยะอุตสาหะและความอดทนก็ ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ทำอะไรไม่ได้นะฮะต้องมีวิริยะอุตสาหะเพียรมานะพยายามนะครับใฝ่รู้แสวงนะครับ พ่อเป็นหนุ่มเมืองเหนือนะครับลูกเป็นหนุ่มภาคกลาง แล้วก็ จบปริญญาตรีแล้วนะครับก็เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่าอีก คนหนึ่งนะครับก็เห็น